สนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับคุณผู้ฟังครับกลับมาคุยกันในช่วงที่สามนะครับเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ฉบับใหม่ที่มีการบังคับใช้กันไปแล้วตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมนี้นะครับแม้ว่าจะมีการออกมาอธิบายกันในส่วนของทางหน่วยงานราชการกันไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังมีหลายท่านก็
ครับ
ยังคงข้องใจอยู่นะครับอาจจะยังไม่เข้าใจใน
รายละเอียดเยอะฮะอืม
รายละเอียดอะไรต่างๆนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยาล้ำเลิศนะครับคณะนิติศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับอาจารย์วริยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ได้ยินชัดเจนไหมครับ
ชัดค่ะ
อ่าเสียงอาจารย์เบาไปนิดนึงนะครับ
ครับอ่า อ่าเดี๋ยวจะให้ช่วยเร่งเสียงนิดนึงนะ
อ่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เร่งเสียงนิดนึงนะครับ
ได้ได้ค่ะ
อ่าโอเคชัดเจนแล้วครับอาจารย์ครับประเด็นเรื่องของเอ่อพรบลิขสิทธิ์ใหม่ที่
อ่าชัดเจนครับ
มีเพิ่งประกาศใช้กันมาในวันที่สี่แล้วก็มีการพูดถึงกันเยอะนะครับโดยเฉพาะในส่วนของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมออนไลน์ในโซเชียลมีเดียต่างๆตรงนี้นะครับอาจารย์สรุปให้
ค่ะ
คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับว่ามันมีเนื้อหาสาระมีการเพิ่มหรือแก้ไขอะไรบ้างนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างครับที่เราต้องทราบกันนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็คือพรบลิขสิทธิ์ใหม่เนี่ยเวลาที่เราพูดกันนี่คือจริงๆแล้วต้นร่างดั้งเดิมก็คือตัวของสองห้าสามเจ็ดค่ะแล้วก็มีการมาเพิ่มในหมวดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นก็คือเหมือนคล้ายๆลิขสิทธิ์ในยุคดิจิตอลอย่างนี้นะคะใน
ครับ ครับ
ครับ
ปีสองห้าห้าแปดซึ่งก็จะมีประเด็นที่สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดประเด็นค่ะซึ่งในแปดประเด็นตรงนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของการบริหารสิทธิ์ซึ่งลักษณะของการบริหารสิทธิ์ก็คืออย่างเช่นในเรื่องของพวกลายน้ำลายเซ็นต่างๆที่อยู่ตามรูปหรือว่าตามคลิปต่างๆตรงนี้เรา
อืม
ฮะ
ไม่สามารถลบข้อมูลเหล่านี้ที่เป็นชื่อของเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าผู้สร้างสรรค์ได้เลย
ฮะ
ถ้าลบเมื่อไหร่มีความผิดทันทีนะคะแล้วก็อย่างในประการที่สองมันจะมีคำคำนึงที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือคำว่ามาตรการทางเทคโนโลยีซึ่งแต่เดิมคำนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้ปรากฏอยู่ในกฎหมายลิขสิทธิ์แต่ว่าจะไปอยู่ในตัวของพรบคอมนะคะ
ครับ อ่า
ครับ
คำคำนี้เนี่ยในเรื่องของคำว่ามาตรการทางเทคโนโลยีก็หมายถึงว่าเป็นพวก password หรืออะไรก็ตามที่ตัวของผู้ที่เป็นเจ้าของงานเนี่ยเขาเอามาควบคุมการเข้าถึงงานในลิขสิทธิ์ของตัวเอง
ครับ
ครับ
ที่เอาไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตค่ะทีนี้ถ้าใครละเมิด หรือว่าทำลายมาตรการทางเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการทำโดยไม่ได้รับความยินยอมก็จะมีความผิดในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ
อ่า
ครับ
ครับก็กรณีเรื่อง
นะคะ
password หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอาจารย์พอจะยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ไหมครับว่ากรณีไหนยังไงที่ที่ผิดอ่ะ
ค่ะ ได้ อืม
ครับ
ค่ะก็อย่างเช่นกรณีที่บางทีเนี่ยเราซื้อ ดี วี ดี มาแผ่นหนึ่งนะคะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะดูทางคอมพิวเตอร์ได้เพราะว่าเขากลัวว่าเราจะเอาไปดาวน์โหลดหรือว่าทำซ้ำหรือว่า
ฮะ อ่า
copy เก็บไว้
ครับ
ครับ
เขาก็จะบังคับเลยว่าให้ดูเฉพาะ ดี วี ดี player เท่านั้น
อืม
อืม
หรือถ้าเราซื้อเป็นพวกโปรแกรมต่างๆเขาจะถามเลยว่าเอออันนี้นะต้องจ่ายบัตรเครดิตพอจ่ายบัตรเครดิตเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมี password มาให้เพื่อที่จะให้เราคนเดียวเท่านั้นที่สามารถที่
อืม
อ๋อ
เข้าไปดูงานของเขาได้
อืมครับ
ครับ
ฮะ
มันเหมือนเป็นลักษณะของการที่
อ่า
การควบคุมไม่ให้คนอื่นเข้าถึงมีการสกรีนก่อนว่าใครที่จะเป็นการเข้าถึงได้อ่านั้นมันก็มีเรื่องของการอนุญาตให้ใช้สิทธินะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับก็คือสมมติว่าเราเราใช้
ครับ
password นั้นเข้าไปดูแล้วเราโหลดเก็บเอาไว้เราไปเผยแพร่ต่ออันนี้ผิด
อันนี้ผิดเลยทันทีค่ะเพราะว่าเขาให้เข้าถึงดาวน์โหลดเก็บไว้แต่ไม่อนุญาตให้ไปเผยแพร่ต่อค่ะ
ครับ อ่า
อืมครับทีนี้ประเด็นที่สำคัญที่คนกังวลกันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็มีชีวิตอยู่ใน
ค่ะ
สื่อออนไลน์กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจารย์
ค่ะ
การใช้สื่อออนไลน์ต่างๆในปัจจุบันในการดาวน์โหลดหรือการแชร์รูปภาพแชร์ไฟล์แชร์คลิปต่างๆนี่หลายคนบอกโหเช้ามาปกติเคยแชร์รูปดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆอย่างนี้ไม่กล้าแชร์กันแล้วอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีขอบเขตมีมีการยกเว้นอะไรยังไงบ้างอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยฮะ
ค่ะ คือจริงๆแชร์ได้นะคะอันนี้เนี่ยหลายหลายคนก็เกิดความกังวลมาถามกันหลายครั้งเหมือนกันจริงๆคือแชร์ได้ถ้าหากว่าเป็นการแชร์ดังกล่าวเนี่ยเราใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวคือลิขสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีข้อยกเว้นไว้อะค่ะว่า
ฮะ ฮะ
ถ้าใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวไม่ได้แสวงหากำไรหรือไม่ใช่เป็นการใช้เพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์เนี่ยเราสามารถทำได้แต่ว่ามันจะต้องมีการขีดเส้นใต้ไว้อย่างหนึ่งว่าที่เราแชร์ไปนั้นเราจะต้องไม่ต่อเติมดัดแปลงแก้ไขงานของคนอื่นเขาคือเราได้มายังไงเราก็แชร์ไปในรูปแบบลักษณะแบบนั้นค่ะ
อืม อืม ฮะ
อันนั้นก็คือจะทำให้เราปลอดภัยได้
อืม
อ๋อ
แน่นอนทีนี้ถ้าสมมติเป็นอะไรที่ดีมากกว่าในการขอให้ให้ที่จะให้คำแนะนำก็คือว่าเราถ่ายรูปเองจะดีกว่า
ฮะ อืม
แล้วก็มาใส่ข้อความอะไรของเราเองเนี่ยมันก็คือปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเราก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย
ฮะ อ่า
อ่า
ทีนี้ถ้าใครจะเอางานของเราไปอ่านถ้าเขาไม่ได้ไปดัดแปลงต่อเติมทำให้แก้ไขเราก็ไม่ต้องฟ้องเขาเพราะเขาก็ถือว่าเป็นการใช้ส่วนตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไปดัดแปลงหรือใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์เราก็สามารถฟ้องเขาได้ทันทีอันนี้ก็คือเป็นในทางกลับกันเหมือนกัน
อืม ครับ เหมือนเหมือนยกตัวอย่างแบบนี้ได้ไหมครับอาจารย์ครับอย่าง
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าผมเนี่ย ไปเห็นภาพถ่ายของที่อาจารย์ถ่ายไว้แหมสวยมากเลยนะครับพระอาทิตย์กำลังตกลับเหลี่ยมภูเขาอะไรอย่างนี้นะแล้วผมก็
ค่ะ
ก็ก๊อปมาแล้วผมก็ ตอนเช้าผมก็มาสวัสดีครับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะมาโพสต์แต่ว่าผมไปใส่สติ๊กเกอร์ในไลน์เข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาอาจอาจจะหนึ่งใส่ชื่อผมหรือผมไม่ใส่ชื่อแบบนี้ได้ไหม
ค่ะอันนี้ไม่ได้ละเพราะว่า
คือการดัดแปลง
งานภาพถ่ายเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ของบุคคลอื่นแล้วเราเอาไปดัดแปลงไปเพิ่มข้อความของเราไปใส่รูปตรงนี้จะ
อ๋อ
อ่า
ไม่ถือว่าเราสร้างสรรค์เป็นงานส่วนตัวละถือว่าผิดแล้วค่ะตรงนี้ค่ะ
ฮะ อืม
อืมครับอ่าเห็นภาพครับมีประเด็นอะไรที่ต้องระวังอีกครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็อันนี้อย่างหนึ่งที่ที่เราหลายคนจะชอบทำกันก็คือรูปภาพของคนอื่นนะคะที่ไม่ใช่เป็นรูปภาพวิวก็คืออย่างเป็นรูปภาพคนอื่นแล้วเอามาใส่เป็นข้อความเหมือนคล้ายๆเป็นข้อความคำพูด
อืม ฮะ
แทนทำตัวเป็นดุ๊กดิ๊กหรืออะไรแบบนี้ที่เราจะเห็นกันบ่อยครั้งอะไรอย่าง
อ่าอ่า ฮะ
ครับ
นี้เนี่ยก็อันนี้คือต้องให้ระวังค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะทำดังกล่าวได้เป็นการทำซ้ำเป็นการดัดแปลงงานของคนอื่นและโดยเฉพาะพวกคลิปต่างๆที่มีอยู่ใน
อืม
YouTube ตรงนี้
ฮะ
แล้วเราจะเอามาใส่อยู่ใน Facebook ของเราหรือว่าอยู่ใน แหล่งที่คนอื่นสามารถเข้ามาดูได้โดยเฉพาะถ้า
ฮะ
Face ถ้าเป็น YouTube นั้นเขาตั้งเป็นตั้งค่าส่วนตัวตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถเอามาใช้ได้เลยถ้าจะใช้ได้ต้องขออนุญาตเขาก่อน
อืม ฮะ
ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าอยากแชร์มากๆถ้าเขาตั้งค่าเป็นสาธารณะวิธีที่ดีที่สุดค่ะคือแคปแค่รูปมาแล้วก็อาจจะให้เป็นคล้ายๆเป็นลิงก์มาแล้วให้เขาไปดูเองใน YouTube ตรงนั้นจะปลอดภัยมากกว่าค
อืม ไปดูใน YouTube เอง ครับ
อ่าโอ่เค
ะ
อาจารย์ครับแล้วอย่างกรณีแบบนี้ล่ะครับพวกคำคมต่างๆเช่นว่าในเพลงสมมตินะฮะผมไปโค้ด ข้อความในเพลงของอของของคุณแอดคาราบาวสมมติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาใส่ภาพประกอบมาอยากจะเผยแพร่คำคมตรงนี้เนี่ยโดยที่ตัดมาบางช่วงบางตอนแบบนี้ได้ไหมฮะอาจารย์
ค่ะคือจริงๆแล้วงานถ้าเป็นเรื่องเพลงเขาจะถือว่าอยู่ในงานดนตรีกรรมค่ะ
อืม
ทีนี้ต้องถามสอบถามว่าทำได้ไหมจริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆมันผิดแต่ด้วยความที่ว่าถ้าหากว่าหลายคนจะมองเข้าใจว่าเออถ้าเราให้เครดิตแล้วมันก็ถือว่าเป็นการขออนุญาตหรือไม่ผิดแล้วใช่ไหมไม่ใช่นะคะการ
อืม อืมครับ
อืม
ให้เครดิตนี้เนี่ยหมายถึงว่าเราแค่บอกว่าแหล่งที่มาเป็นจากทางไหนเท่านั้นเองก็คือเป็นการยกย่องหรือให้
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆคือการขออนุญาตแต่ด้วยความที่ว่าเราถ้าเราไม่ได้ขออนุญาตแต่เราใช้วิธีว่าเราเอามาเพื่อใช้เป็นการส่วนตัวแค่แชร์ไปเฉยๆโดยที่ไม่ได้ดัดแปลงเขาก็อาจจะบอกว่าเอออันนี้เป็นการใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวทางผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็อาจจะให้ถือว่าเป็นการใช้โดยที่มันไม่ทำให้เกิดการขัดต่อการใช้โดยปกติของผู้ทรงสิทธิ์เองอันนี้ก็อาจจะใช้ได้ไม่มีปัญหาค่ะ
อืม อืม ฮะ ฮะที่
ต้องบอกว่ามันเป็นความผิดแต่ว่า
ฮะ ครับ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาฟ้องร้องกันหรือเอาความกันถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้ทำให้เสียประโยชน์กับตัวของเจ้าของงานของเขา
อืม ครับ ในกรณีแบบนี้แหละครับอาจารย์เดี๋ยวนี้มันก็จะมีธุรกิจสื่อแบบใหม่เต้นในในอินเทอร์เน็ตเช่นว่าผมเปิดเพจนะฮะเพจรวมรวบรวมคำคมหรืออะไรต่างๆเนี่ยและอย่างที่บอกเนี่ยทำแบบนี้เอาเอา quote ข้อความของดาราคนนั้นคนนี้มาหรือจากเพลงอ่าคนนั้นคนนี้มาแล้วก็ในเพจผมเนี่ยโอเคผมให้เครดิตคุณแอดคาราบาวให้เครดิตคุณเบิร์ดธงชัยแต่ว่าในเพจนี้มีการหาโฆษณาเป็นรายได้ของผมอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าทำเพื่อแสวงหากำไรและก็
อืม อืมอืม
อ่า
ถือว่าไม่สามารถทำการดังกล่าวได้อ้างข้อยกเว้นไม่ได้แล้ว
ครับ
อืมครับ
อันนี้เช่นเดียวกับเพจข่าวต่างๆด้วยหรือเปล่าครับซึ่งหลังๆเนี่ยประเภท เพจที่เราจะเห็นกันนามสกุลซ่าๆทั้งหลายเนี่ยไปเอาข่าวจากสำนักข่าวนู่นนี่นั่นมาแล้วก็คนก็เข้าไปดูกันเป็นโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยบางทีเยอะกว่าเว็บข่าวหลักด้วยซ้ำไปแบบนี้อาจารย์ฮะ
ค่ะ ตรงนี้คือส่วนใหญ่ก็คือเขาไม่อนุญาตให้ทำได้เพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยพวกข่าวต่างๆเนี่ยก็คือถ้าในข่าว คำว่าข่าวโดยตัวของมันเองเนี่ยจะไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ
อ่าฮะ
ฮะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยข่าวนั้นมีรูปภาพหรือว่ามีการวิเคราะห์ข่าวขึ้นมาเนี่ย
อืม
ถือว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของคนที่ทำการดังกล่าวก็คือเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โดยทันที
อืม
ถ้าเราเอาของเขามาโดยไม่ขออนุญาตอันนี้เป็นความผิดมันถือว่าเป็นการรวบรวมข้อข้อความข่าวหรือว่าการวิเคราะห์ข่าวสกู๊ปข่าวต่างๆ
อืม
โดยไม่ได้รับอนุญาตตัวเองก็ไม่สามารถที่จะอ้างความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้
อืม
เราในฐานะของผู้ดูก็เท่ากับว่าเอออันนี้มันอาจจะไม่ได้พูดเกี่ยวข้องกับผู้ดูว่าหรือว่าเข้าไปชมเนี่ยผิดแต่ว่ามันจะกลายเป็นว่าตัวของ ไอ เอส พี หรือว่าตัวของผู้เป็นเจ้าของเว็บไซต์ตรงนั้นหรือคนอัปโหลดจะเป็นคนที่กระทำการที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทันที
ครับ
ฮะ
ไอ้เรื่องของข้อเท็จจริงเรื่องของการแชร์ข่าวมันต้องแยกระหว่างเพจข่าวอย่างที่คุณประเมศถามกับการแชร์ในเพจส่วนตัว
ค่ะ
ในกรณีของข้อเท็จจริงใช่ไหมครับซึ่งจะต่างกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นข่าวอย่างสมมติเราเห็นว่าอ่ามีรถยนต์ชนกันตรงนี้ค่ะแล้วก็เป็นข่าวที่มันเป็นข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยลิขสิทธิ์บอกได้เลยว่าในเรื่องของข่าวข้อเท็จจริงประจำวันต่างๆอย่างนี้เราไม่ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วไม่มี
อ่าฮะ ครับ
อืม
ปัญหาทุกคนสามารถที่จะแชร์ข้อความเหล่านี้ได้แต่ถ้าสมมติมีใครก็ตามไปถ่ายคลิปรถชนกันดังกล่าวมีการทะเลาะกันระหว่างผู้ที่ขับรถชนผู้ที่ละเมิดทั้งหลายตรงนี้เนี่ยนะคะ
อ่า
ฮะ
แล้วก็เอาไปขายข่าวให้กับทางด้านของสำนักข่าวหรือว่าสำนักพิมพ์ต่างๆอ่ะตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเขาขายลิขสิทธิ์ให้ก็ต้องมีการซื้อลิขสิทธิ์แต่กรรมสิทธิ์ในคลิปตรงนี้ยังอยู่ที่ผู้เป็นเจ้าของอยู่ดีเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
สำนักข่าวทำได้แค่เรื่องของลิขสิทธิ์แต่ไม่ได้เอาไอ้ตัวของคลิปไปโดยการที่จะคำว่าเฮ้ยเป็นเจ้าของของเราแล้วนะเราเป็นเจ้าของแล้วนะอย่างนั้นไม่ใช่แล้วมันจะต้องแยก
อืม ฮะ
อืม
กันนะคะ
ฮะ
ครับอ่าพอจะเห็นภาพนะครับก็คือถ้าถ้าแชร์ข้อเท็จจริงส่วนตัวโดยที่ไม่ได้ไปรวบรวมเพื่อหาผล
ฮะ
ใช่ใช่
ประโยชน์เนี่ยทำได้
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าไปรวบรวมเพื่อหาผลกำไรเนี่ยผิดแน่นอน
ค่ะผลกำไรไม่ได้เลยใช่ใช่
อ่าและอย่างพวกอินสตาแกรมดาราอะไรเงี้ยครับอาจารย์มีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าเอ๊ะจะอ่าขอบเขตที่จะไปแชร์จะไปอะไรได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ ค่ะ อินสตาแกรมเนี่ยถ้าเขาตั้งเป็นส่วนตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เรื่องข้อความต่างๆที่เราเอาบางทีชอบเอาข้อความของคนอื่นนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ดาราอย่างเดียวแต่ว่าถ้าดาราจะมีผลนิดนึงตรงที่ว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะที่หลายๆคนจะพูดกันกับคำนี้ทีนี้ถ้าสมมติเราเอาข้อความของเขาเนี่ยไปเผยแพร่หรือว่าแชร์ต่อไปตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่สามารถทำได้เพราะข้อความเหล่านั้นเนี่ยเป็นการเปิดเผยที่คือเขาอยากที่จะให้เห็นในกลุ่มของเขาเองนะคะนั้นถ้าสมมติตั้งค่าเป็นส่วนตัวแต่ถ้าเขาตั้งค่าเป็นสาธารณะตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าข้อความเหล่านั้นที่แชร์ไปเนี่ยมันต้องหมายถึงว่ามันไม่ได้แชร์แล้วเป็นการตัดมาแค่บางคำที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าแม้เขาจะพูดจริงแต่คนไม่ได้ให้ข้อความทั้งหมด
ฮะ ฮะ อืม อืม อืม
ที่โดยรายละเอียดของคำคำนั้นตัดมาแค่บางส่วนที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดมันก็สามารถฟ้องร้องกันได้ค่ะแต่มันอาจจะไม่ใช่ในแง่ของลิขสิทธิ์อย่างเดียวมันสามารถเอาไปฟ้องในพรบคอมได้ด้วยค่ะ
ฮะ อ่า เรื่อง อืมอืมเรื่องอาจจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทหรือเรื่องเรื่องอะไร
อืมครับ
หมิ่นประมาทใช่ค่ะ
แบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ อ่า
ใช่ค่ะ
ทีนี้ประเด็นเอ่อพอมีกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยนะว่ามีการชี้แจงกันไปก็มีมีคนตั้งประเด็นแบบนี้นะฮะอาจารย์ช่วยอธิบายทีคือคนบอกว่าแหมถ้า เอาอะไรมาเปิดเผยมาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้ห้ามแชร์อันนี้ห้ามนู้นอันนี้แล้วก็จะมาฟ้องร้องเนี่ยทีหลังก็เขียนไว้เลยสิว่าอันนี้ห้ามอ่าห้ามเอาไปเผยแพร่ต่ออะไรแบบนี้
อ่า
อันนี้โดยหลักการของทางกฎหมายนี่มันเป็นยังไงครับอาจารย์ฮะ
ค่ะคือโดยหลักแล้วเนี่ยเวลาที่เราเผยแพร่งานของเราไปมันจะมีคำคำหนึ่งที่เราชอบพูดกันในตามหลักของลิขสิทธิ์คือคำว่า
ฮะ
implied consent ค่ะคือการยินยอมโดยปริยาย
อืม
นะคะคือเวลาเราเผยแพร่ข้อความคือให้คนอื่นเนี่ยเข้าถึงงานของเราได้คนอื่นเข้ามาชมได้การยินยอมโดยปริยายตรงนี้หมายถึงให้คนอื่นเข้ามาดูเข้ามา
อืม ฮะ อืม
เสพงานของเราได้แต่ไม่สามารถที่จะเอางานนั้นเนี่ยไปแชร์หรือไปทำซ้ำหรือไปดัดแปลงได้เ
อืม อืม
อืม
พราะสิทธิ์ของผู้ทรงสิทธิ์หรือว่าผู้เป็นเจ้าของเนี่ยเขามีสิทธิ์โดยปกติในเรื่องของการที่จะทำซ้ำหรือ
อืม
อืม
ดัดแปลงงานของเขาเองหรือว่าเผยแพร่งานของเขาเองสู่สาธารณชน
ครับ
ถ้าหากใครเอาไปก็ถือว่าผิดอย่างเช่นง่ายๆค่ะสมมติว่าตัวตัวเราเองเนี่ยเรามีข้อความหนึ่งเราโพสต์เข้าไป
อืม
เราจะบอกห้ามคนอื่นเข้ามาดูได้ไหมไม่ได้เพราะว่าสิทธิ์ตรงนั้นเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่มีทุกคนเข้ามาดูได้หมดค่ะ
อืม อืม
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเข้ามาดูแล้วเกิดคลิกขวาเพราะชอบข้อความของเรามากหรือ
อ่า
มีการ copy แล้วก็เอาไปเพสที่ข้อความคน
อืม
อ่า
อื่นหรือว่าใช้วิธีการใดๆก็ตามตรงนั้นทำไม่ได้ละเพราะว่า
ครับ
อ่า
สิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวว่าห้ามบุคคลอื่นทำซ้ำหรือดัดแปลงงานของตัวเองเด็ดขาด
อ่า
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 อาอาจารย์คุณ
ทีนี้ถ้าใครเอาไปใช้ผิดทันที
ครับเข้าเข้าใจว่าที่คุณปรเมศถามนี่คือมันจะต้องระบุไหมครับว่าอันนี้อันนี้ให้เข้ามาดูได้แต่ว่าห้าม
ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่านี่มันเป็นสิทธิ์โดยปกติของเรา
อ๋อ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องเขียนไว้เลย
กฎหมายรับรองอยู่แล้ว
อ่า อ่า
กฎหมายรับรองอยู่แล้วใช่ค่ะ
แล้วในกรณีที่ไปแคปสมมติไปแคปหน้า Facebook ของสมมติผมเห็นอาจารย์โพสต์เนี่ยนะฮะแล้วผมก็ไปแคป
ค่ะ
Facebook ของอาจารย์มาในประเด็นนั้นเนี่ยแล้วผมก็เอาไปไปโพสต์ต่อโดยไปวิพากษ์วิจารณ์นะอาจารย์วิริยาเนี่ยพูดเรื่องนี้ไม่ถูกต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ทำได้ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าถามว่าในลิขสิทธิ์สามารถทำเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์งานของคนอื่นได้ไหมทำได้นะคะเพราะเราถือว่าเป็นข้อยกเว้นอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวจะคิดแบบโอ้โหแล้วเวลาที่บางทีมีการวิพากษ์วิจารณ์งานของอื่นทำไมไม่ฟ้องกันแหลกลานไปเลยก็เลยบอกเฮ้ยจริงๆมันมีข้อยกเว้นอยู่ถ้าการวิพากษ์หรือวิจารณ์งานของคนอื่นเนี่ยอยู่ภายใต้ขอบเขตของภาษาลิขสิทธิ์เราจะมีคำว่าการใช้งานโดยธรรมอะค่ะก็คือว่ามันต้องไม่ทำให้เกิดการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นนะมันไม่ทำให้เป็นการหมิ่นประมาทหรือทำให้เกิดความเสียหายนะมันต้องเป็นประโยชน์แก่งานเขาตรงนั้นทำได้เข้าข้อยกเว้น
อืม ฮะ อืม
อืม
ครับ
แล้วเราก็ต้องมีการอ้างแหล่งที่มาและไม่ใช่เพื่อประโยชน์ในลักษณะของเชิงพาณิชย์แต่หลายๆครั้งที่มันมีข่าวขึ้นมาหรือว่าเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเราไปแคปหน้าจอแล้วเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือหมิ่นประมาทตรงนี้เนี่ยมันนอกจากโดนเรื่องลิขสิทธิ์แล้วมันจะไปโดนเรื่องเอาเข้าข้อมูลแล้วก็จะทำให้คนอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ไปโดนเรื่องของพรบคอมในเรื่องของโทษทางอาญาอีกค่ะมันก็จะ
อืม อืม ครับ ฮะ
ครับ
พัวพันไปเป็นลักษณะแบบนี้
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับอาอาอาจารย์เรื่องของการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆมาแล้วมีการไปเปลี่ยนชื่อมันแล้วเก็บมาเพื่อใช้ส่วนตัวเนี่ยทำได้ไม่ได้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ โดยโดยหลักในข้อตรงนี้นะคะต้องแยกออกมาเป็นสองส่วนก่อนก็คือว่าเวลาเราดาวน์โหลดไฟล์มาเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเอาเราเราพูดถึงเจ้าของสิทธิเขาอนุญาตให้ดาวน์โหลดก่อนนะคะถ้าหากว่าอนุญาตให้ดาวน์โหลดเนี่ยก็คือสามารถดาวน์โหลดมาเก็บไว้แต่ชื่อไฟล์เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลการบริหารสิทธิ์ค่ะซึ่ง
ครับ อืม
ครับ
จะอยู่ในลิขสิทธิ์ฉบับใหม่ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเขาเนี่ยถือว่าเราไปละเมิดข้อมูลการบริหารสิทธิ์ของคนอื่นเขา
อ่าฮะ
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่ถ้าดาวน์โหลดแล้วเก็บมาใช้ส่วนตัวโดยที่ชื่อยังคงอยู่สามารถทำได้แต่แชร์ต่อไม่ได้
อืม อ๋อ
อ่า
ต้องต้องแยกจากกันนะคะว่า
ครับ
ดาวน์โหลดได้ไหมถ้าเขาอนุญาตดาวน์โหลดได้เก็บไว้ดูเพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้แต่แชร์ต่อไม่ได้ค่ะ
อ่า อ่า
อ่า
ถ้าไม่อนุญาตแล้วเราไปไปพยายามทำให้เขาคือเจาะระบบอันนี้ก็ผิดอยู่แล้วผิดเบื้องต้นเลย
ค่ะอันนี้ผิดอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการผิดในเรื่องของมาตรการทางเทคโนโลยีที่เราจะพยายามทำลายมาตรการทาง
ไอ้เรื่องของ password อะไรนะอ่า
อืม
เทคโนโลยีที่เขากำหนดไว้ค่ะ
ครับ
อืม
ครับและประเด็นเรื่องการตัดต่อดัดแปลงงานของคนอื่นตรงนี้สามารถทำได้หรือเปล่าครับงานดัดแปลงนั้นเนี่ยผมไปดัดแปลงงานของอาจารย์แล้วผมบอกนี่คืองานของผมอะไม่ใช่งานอาจารย์ผมเอา
ค่ะ ทำ อืม ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ได้ไหม
ค่ะทำได้อยู่ภายใต้วงเล็บเดียวค่ะว่าได้ต้องมีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ได้มีการขออนุญาตทำไม่ได้เลย
อ๋อ
อ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อาอาจารย์สมมติถ้าเป็นกรณีบทความเนี้ยผมไปเอาเนื้อหาบทความของของคนคนหนึ่งมาแล้วก็มาตัดต่อมาใส่อะไรเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆแล้วบอกว่าเนี่ยบทความของผม
ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้จะเจอค่อนข้างบ่อยกับในหลายๆส่วนของงานนะคะก็ในลักษณะแบบนี้เนี่ยทำไม่ได้เพราะเขาถือว่างานดังกล่าวเนี่ยคือลิขสิทธิ์มันมีข้อดีอย่างนึงค่ะไม่ต้องไปจดทะเบียนมันได้มาโดยอัตโนมัติหลัง
ครับ
อืม
จากที่มีการแสดงออกซึ่งความคิดมันได้มาเลยเพราะ
ฮะ
อ่า
ฉะนั้นพอเวลาเราแสดงออกซึ่งความคิดมาเป็นรูปแบบของงานเขียนเราได้มาเรียบร้อยแล้วความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คนอื่นจะเอาไปใช้ไม่ได้ต้องขออนุญาตเราก่อน
อ่า ครับ
ทีนี้ถ้าสมมติมีคนคนนึงเกิดรู้สึกว่างานของเราดีแฮะแต่ว่ามันยังมีขาดอยู่บางประเด็นอยากเอาไปเพิ่มเติมตัดดัดแปลงนิดหน่อยเพื่อที่ให้งานมันสมบูรณ์ขึ้นทำคนนั้นทำได้ไหมบอกทำได้ถ้าขออนุญาตแล้วหลังจากขอ
อ่า อ่า
อืม
อนุญาตแล้วคนคนนั้นก็จะกลายเป็นเจ้าของงานดัดแปลงนั้นทันที
ครับแล้วจะแล้วมันมันจะพิสูจน์ยังไงว่านี่ผมไปเอาบทความเข้ามาก็นี่ผมผม
ฮะ
ค่ะ
ดัดแปลงแล้วแบบผมใส่บางอย่างเข้าไปเพิ่มเติมไม่เหมือนเดิม
ค่ะ ทีนี้อันนี้มันก็คือว่าต้องมีการพิสูจน์ความเป็นเจ้าของกันแล้วก็พิสูจน์ความเหมือนคล้ายลิขสิทธิ์เขาจะมีอยู่คำนึงว่าทำซ้ำอันเป็นส่วนในสาระสำคัญหรือว่าดัดแปลงในส่วนอันเป็นสาระสำคัญถ้าหากว่าตกข้อใดข้อหนึ่งตรงนี้เท่ากับว่าคุณไม่มีเจตนาดีในการทำงานในการเอางานของคนอื่นไปใช้เพื่อประโยชน์โดยธรรมและ
อืม
อืม
ถือว่าเป็นการละเมิดทันทีค่ะเขาจะดูในการเทียบเคียงว่างานของสมมติว่าอาจารย์เป็นคนโพสต์งานเข้าไปนะคะแล้วก็คุณรัฐวุฒิบอกว่าเฮ้ยมีงานงานนึงเนี่ยน่าสนใจของอาจารย์มากเลยแล้วเอาไปใช้
ครับ อ่า
ทีนี้พอเอาไปใช้เสร็จเรียบร้อยแทนที่จะเอาไปใช้แบบว่าแค่อ่านเฉยๆแต่เอ้ยมีบางอันเนี่ยที่อาจารย์ยังเขียนไม่ค่อยดีเลยขอเพิ่มเติมเข้าไปหรือว่าขอแก้ไขข้อมูลเข้าไปเราก็ต้องมาเทียบเคียงกันว่าแก้ไขตรงนั้นเนี่ยมันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหรือเปล่าหรือ
อ่า
อืม
มันเป็นเพียงแค่การแก้ไขเพิ่มเติมคำไม่กี่ถ้อยคำแล้วจะบอกว่าเอ้ยอันนี้เป็นงานคุณณัฐวุฒิก็บอกว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
ฮะ
อืม
มันเป็นการดัดแปลงหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยยังมีส่วนของการทำซ้ำอันเป็นสาระสำคัญของงานเดิมอยู่เลยไม่ได้
อ่า
อืม
ทำให้เกิดงานใหม่ๆขึ้นมาที่มาจากการดัดแปลงนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว
อ่า
ครับ
ก็บอกว่าไม่ได้งานนั่นแหละค่ะ
อ่า
อืม
ครับ
แล้วอย่างคำว่าอนุญาตเนี่ยอาจารย์มันจะต้องมีเป็นเอ่อเป็นเอกสารไหมหรือทางวาจาหรืออะไรยังไงในส่วนของเจ้าของลิขสิทธิ์กับคนที่จะจะไปขออนุญาตเขามาตามกฎหมายเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำอยู่ในรูปแบบลายลักษณ์อักษรคือทำเป็นหนังสือนะคะยกเว้นว่าคือบางทีทำเป็นวาจามันฟ้องร้องกันไม่ได้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
ครับ ฮะ
อันนี้ก็คือจะเตือนไว้เลยว่าแบบเออถ้าบางทีแบบเอ้ยเราก็บอกเราขอเขาแล้วนะโทรศัพท์ไปขอแล้วนะอย่างนี้ก็คือบางทีแบบมันฟ้องร้องกันไม่ได้
อ่า
เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานในรูปแบบของการได้รับอนุญาตไปแล้วเพราะฉะนั้นทำเป็นหนังสือจะปลอดภัยที่สุดทีนี้การอนุญาตเนี่ยจะมีสองแบบค่ะก็คือเป็นการอนุญาตโดยที่อนุญาตให้ใช้งานกับอีกแบบนึงคือการอนุญาตโดยที่ต้องมีการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ด้วยก็คือขึ้นอยู่กับการตกลงกันว่าจะให้ใช้งานเฉยๆโดยไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีสตางค์มาจ่ายหรือว่าจะต้องมีการอนุญาตแล้วก็มีการตกลงกันว่าอ่ะเท่าไหร่นะคุณจะใช้สำหรับการเอาไปทำวิดีโอการเอาไปทำภาพยนตร์การไปทำละครก็คือแล้วแต่
ฮะ ฮะ อืม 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 ฮะ อ่า คือ ฮะ มีขอบเขตในการใช้งานชัดเจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช้หาประโยชน์ทางธุรกิจต่อเนื่องต่อไปอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือมีการตกลงกันว่าอาจจะเท่าไหร่แบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่า
ฮะ ฮะ
มันเหมือนเป็นการเช่าทรัพย์อย่างหนึ่งอะค่ะแบบนั้นค่ะ
ครับ อาจารย์ครับมีเวลาอีกเล็กน้อยอยากให้อาจารย์
ค่ะ
สรุปอาจจะเป็นข้อแนะนำก็ได้ครับว่าคุณผู้ฟังที่ตอนนี้กำลังฟังอยู่เนี่ยครับอาจจะถึงไม่ต้องเกรงมากแต่ก็ต้องระวังกันในประเด็นอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่จะโดนเยอะๆคือขอพูดในเรื่องของพวกเฟซบุ๊กหรือว่าเป็นพวก YouTube การโพสต์คลิปโพสต์รูปภาพต่างๆแล้วกันนะคะเพราะอันนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงก็คือว่าอย่างที่พูดไปเมื่อตอนต้นนิดนึงว่าถ้าเราโพสต์คลิปเอ่อพวกโพสต์คลิปใน
ครับ ครับ
YouTube หรือว่า Facebook แล้วมีการตั้งค่าส่วนตัวไม่ใช่ตั้งค่าสาธารณะพวกสำนักข่าวหรือคนอื่นจะเอาคลิปหรือภาพนี้ไปใช้งานไม่ได้นะคะเพราะว่าคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นสาธารณะนะคะอันนี้คือถ้าจะใช้ต้องขออนุญาตก่อนหรือว่าเจ้าของต้องยินยอมก่อน
อืม ครับ อืม
หรือแม้แต่กระทั่งพวกชาวเน็ตทั้งหลายที่ชอบก๊อปสำเนาภาพวิดีโอต่างๆหรือว่าเนื้อหากราฟิกต่างๆอย่างนี้เนี่ยก็ต้องขออนุญาตเช่นเดียวกันถ้าหากว่าไม่ได้ขออนุญาตจะถือว่าผิดลิขสิทธิ์ทันทีนะคะอันนี้คือสิ่งที่
ครับ
อยากจะเตือนไว้อีกอันหนึ่งที่กฎหมายลิขสิทธิ์เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเรื่องของผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตว่าเขามีความรับผิดด้วยไม่ใช่ว่าคนอื่นมาโพสต์มาอัปโหลดแล้วเขาจะบอกอุ้ยเขารอดแล้วไม่เกี่ยวข้องกับเขา
อืม
อืม
ทางด้านของผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตต้องรับผิดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับเอาละครับ
ครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดรวริยาล้ำเลิศคณะนิติศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าครับ
ครับ
สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง